มาที่หุ้นเด่นของเราประจำวันที่ 23 สิงหานะ วันนี้เลือกตัว TFG มาแนะนำกันอีกสักทีหนึ่ง สัปดาห์ที่แล้วเรามีแนะนำไปช่วงต้นสัปดาห์เหมือนกัน แล้วก็ขยับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ วันนี้พี่ต่ายมีออก paper ปรับประมาณการแล้วก็ปรับราคาเป้าหมายขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ที่เลือก TFG มาก็ยังเข้าธีมของเรานะคะ อย่างที่นิกพูดไปตอนต้นรายการเลยค่ะว่าเราก็พยายามเลือกตัวที่แนวโน้มโมเมนตัมกำไรยังดีนะคะ เป็นหุ้นอาหารหรือว่าถูกกระทบจากความเสี่ยงความผันผวนจากปัจจัยภายนอกเนี่ยน้อยนะคะ เพราะฉะนั้น TFG เดี๋ยวว่าเหมาะก็จะเป็นหุ้นตัวนั้นแล้วก็เข้าเกณฑ์ ที่หยิบขึ้นมาเล่าเนี่ยคือเมื่อวานนี้มีประชุมนักวิเคราะห์นะคะ กับทางผู้บริหารค่ะ โทนต้องบอกว่า story เนี่ยยังบวกเหมือนเดิมค่ะ ระยะสั้นเลยกำไรในไตรมาส 3 จะทำ new high ต่อเนื่อง Q2 เนี่ยเขาทำไป 1,200 ล้านกำไรนะคะ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยอดีตคือในอดีตเนี่ยต่อปีเนี่ย TFG จะมีกำไรตกปีละประมาณสัก 2,000 ล้าน Q2 ที่ผ่านมาทำไป 1,200 นะคะ คือทำไว้ค่อนข้างเยอะมาก แนวโน้ม Q3 เนี่ยยังจะเร่งตัวขึ้นต่อนะคะ ตอนนี้แต่มองไว้ประมาณสัก 1,400 กว่าๆค่ะ สิ่งที่กำไรยังเติบโตได้ดีคือ1เลย ราคาเนื้อสัตว์ยังทรงตัวสูง ราคาหมูราคาไก่ ถ้าดูเป็น Q on Q เนี่ยยังปรับตัวสูงขึ้นนะคะ แล้วก็เป็น High Season ของการส่งออกด้วย โดยเฉพาะการส่งออกไก่ เพราะนั้นจะมี volume ไก่นี่เราเข้ามาเดือนสิงหาจะจบเดือนแล้วค่ะ เพราะนั้นช่วงของ Q3 เนี่ย volume เนี่ยบริษัทเห็นครบหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นการส่งออกที่ดีขึ้น มีการปรับขึ้นราคาขายไก่ส่งออกด้วยประมาณ 7-8% เมื่อเทียบกับในไตรมาส 2 ที่ผ่านมา แล้วก็ตัวในแง่ของราคาวัตถุดิบยังไม่ได้ปรับขึ้นอะไรไปไหนแล้วค่ะ
ครับ
คิดว่าน่าจะ peak ไปแล้วนะคะ จะมีราคากากถั่วเหลืองกับราคาข้าวโพด Q3 เนี่ย ถ้าเป็นของ TFG เองเนี่ย แต่ว่ายังทรงๆ เมื่อเทียบกับ Q2 ค่ะ แล้วก็ผ่าน peak ไปแล้ว จะเห็นตัวราคาต้นทุนที่เริ่มปรับลงเนี่ย น่าจะเป็น Q4 หลังจากที่มีการใช้สต็อกหมดนะคะ เพราะฉะนั้นภาพรวม Q3 เนี่ยกำไรยัง new high ค่ะ Q4 คิดว่ากำไรอาจจะมี soft ลงมาบ้าง เพราะว่าเป็น low season จริงๆ ผู้บริหารยังให้ภาพ Q4 ต่อเนื่องไปในปีหน้าที่ดีมากค่ะ แต่ก็ทำ conservative ไว้หน่อย คือ Q4 เนี่ยมองว่าเป็น
อืม
low season ก็เลยคิดว่ากำไรเนี่ยน่าจะแผ่วลงมาบ้าง อาจจะเหลือประมาณสัก 1,000 1,000 นี่ก็เยอะนะคะ ถ้าเป็นต่อไตรมาสของ TFG อะค่ะ
ครับ
ทีนี้ขยับไปมองปีหน้า คือเดี๋ยวว่าราคาหุ้นที่ผ่านมาเนี่ย แม้ว่ากำไร Q2 จะออกมาดี แต่คนจะดูกลัวๆ แต่ว่ากลัวว่าราคาเนื้อสัตว์จะปรับลงเมื่อไหร่ กลัวว่ากำไรของเขาเนี่ยจะปรับลงเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าผู้บริหารยังให้ภาพวิวปีหน้าที่ดีมากค่ะ ที่ยังมองว่าดีมากเนี่ย ยังมองว่าราคาหมูราคาไก่ยังทรงตัวสูงได้ ที่มองแบบนั้นเนี่ย เพราะว่าหมูเนี่ยมีผลผลิตเสียหายไปจากโรค ASF ประมาณ 30-40% แล้วก็เมื่อวานล่าสุดที่ประชุมเนี่ยค่ะผู้บริหารบอกว่า เห็นการฟื้นตัวของผลผลิตหมูเนี่ยช้ากว่าที่คิดไว้จากโรค ASF มานะคะ วันนี้ยังฟื้นมาค่อนข้างน้อย โดยมองว่าผลผลิตจะเริ่มกลับมาใกล้เคียงกับก่อน ASF เนี่ยปี 2024 เลยค่ะ มองไปปีมะรืนนู้นเลยนะคะ กว่าผลผลิตจะเริ่มกลับมา เพราะนั้นแนวโน้มราคาหมูเนี่ยคงยังทรงตัวสูงได้ อาจจะเห็นประมาณ 100ถึง 110 บาทต่อกิโล
ครับ
ต้นทุนการเลี้ยงนี่ต่ำ 80 นะคะ ยังถือว่าต่ำมาก แล้วก็ตัวในแง่ของไก่ ไก่เนี่ยด้วยความที่เป็นสินค้าทดแทนหมูค่ะ อาจจะยังราคายืนสูงได้ แต่มองว่าปีหน้านะ หมูจะดีกว่าไก่ ไก่เนี่ยจะมีผลผลิตที่เข้ามาได้เร็วกว่า
อืม
เพราะว่ารอบการเลี้ยงเนี่ยสั้นกว่านะคะ ตอนนี้ผลผลิตก็เริ่มเข้ามาเยอะขึ้น เพราะนั้นปีหน้าเดี๋ยวว่าหมูเนี่ยน่าจะดูโอเคมากกว่า ไก่น่าจะเห็นการปรับลงของราคา แต่ผู้บริหารก็มองว่าราคาที่ปรับลงอ่ะก็ยังน่าจะเป็นระดับที่สูงอยู่ อาจจะประมาณสัก 45 ถึง 44 ถึง 45 บาทต่อกิโล ต้นทุนการเลี้ยงนี่น่าจะต่ำ
ครับ
40 นะคะ แล้วก็เพราะนั้นภาพรวมราคาเนื้อสัตว์ปีหน้าเนี่ยยังดูโอเคค่ะ
อืม
ทีนี้ไฮไลท์ของเขาเนี่ยคือนอกจากเรื่องของราคาเนื้อสัตว์ที่ยังทรงตัวสูงแล้วไฮไลท์คือธุรกิจช็อป คือ CP ก็จะมี CP Fresh Mart ส่วน TFG จะมี
ครับ
Thai Food Fresh Market นะคะ อารมณ์คล้ายๆกันเลยค่ะ แล้วก็ขายสินค้าของตัวเองในร้านนั้นเนี่ยประมาณสัก
ครับผม
85% เป็นหมูเป็นไก่ที่ไปขาย สาขาเนี่ยเริ่มขยับมาได้ดีขึ้น
ครับ
แต่ไฮไลท์ที่อยู่ตรงที่ว่า ธุรกิจนี้สามารถที่จะเข้ามาช่วยหนุนการเติบโตในแง่ของรายได้และ gross margin ได้ดีกว่าที่เคยคิดไว้ค่ะ วันนี้เขามีจำนวนสาขาซิ่ง Q2 ประมาณสัก 132 สาขานะคะ แล้วก็ณปัจจุบันเมื่อวานที่ประชุมเนี่ยบอกว่าขึ้นมาเป็น 159 แล้วค่ะ ขึ้นมาเร็วมาก สิ้นปีจะมี 220 ปีหน้ามีแผนเปิดจะเป็น 380 ถึง 400 สาขา ซึ่งรายได้เนี่ยมันโตเร็วค่ะ แล้ว gross margin เนี่ย คือแต่จะบอกว่าไงดี แต่เห็นปริมาณขายของเขาเนี่ยลดลงในแง่ของเวลาขายฟาร์ม ขายเป็น modern trade ขายไป wholesale ปรับลดลง แต่ไปขายผ่านช่องทางที่เป็นช็อปของตัวเองค่ะ แล้วเวลาขายผ่านช็อปของตัวเองเนี่ยกำไรจะเยอะขึ้น สมมุติว่าขายตรงหน้าฟาร์มเนี่ยกิโลละ100 พอไปขายผ่านช็อปจะขึ้นมาเป็น 118 ถึง 120 บาท เพราะนั้น gross margin จะขยับขึ้นมาถึง 20% นะคะ อันนี้ที่เข้ามาช่วยเติมเนี่ยมันเหมือนเป็นการปรับในแง่ของ product mix ทำให้ผลประกอบการเขามีความผันผวนน้อยลง มีเสถียรภาพมากขึ้น
ครับ
เราเลยเห็น gross margin ที่กระโดดขึ้นมาในช่วง Q2 ใช่
อืม ที่ดีขึ้น
แล้วจะ maintain ต่อไปในช่วงที่เหลือของปีจนถึงปีหน้านะคะ แต่เลยต้องมีการปรับประมาณการตรงนี้ค่ะ แต่ปรับราคาแต่ปรับปริมาณขายหมูไก่ปีหน้าลดลงนะคะ แต่ไปเพิ่มลงที่ช็อปแทน เดิมทีนะช็อปทำสัดส่วนรายได้ไว้ประมาณสัก 7-8 ถึงประมาณสักประมาณ 7-8% ของรายได้รวม แต่ต้องปรับขึ้นมาค่ะ ก็จะกลายเป็น 10-13% ของรายได้รวม เป็นตัวที่จะเข้ามาช่วยหนุนรายได้ แล้วก็ยังทำประมาณการที่conservative กว่าบริษัท ก็คือยังมองว่าราคาหมูไก่ปีหน้าเนี่ยน่าจะเริ่มปรับลดลงนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าหมูเนี่ยน่าจะลงช้ากว่าไก่นะคะ แล้วก็เลยต้องมีการปรับประมาณการขึ้นค่ะ ปีนี้ปรับขึ้น 18% นะคะ จาก 2,800 ขึ้นมา 4,200 จุดสูงสุดใหม่เลย
ครับ
แล้วถ้าถามว่าโตกี่เท่าตัวจากปีก่อนหน้าโต 7.5 เท่าตัวค่ะ พอขยับไปปีหน้าปี 2023 แต่ว่าทางบริษัทเนี่ยเขามองตัวเองอยู่แล้วแหละว่ายังต้องโตต่อเนื่อง แต่ว่าเราก็ทำ
อืม
conservative ไว้นะคะ แต่ทำกำไรไว้ 3,500 ค่ะ คือปรับขึ้นเหมือนกัน ปรับขึ้นมา 23% เป็น 3,500 แต่จะเป็นกำไรที่ลดลงจากปีนี้ประมาณ
ครับ
17% แต่ว่าก็ไม่ใช่กำไรที่ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะ เพราะว่ายังดีกว่าในอดีตถึง 50% เลยค่ะ เมื่อกี้อย่างที่บอกไปว่ากำไรปกติของ TFG ปีนึงต้องมี 2,000 2,200 อันนี้
2,000
ใช่แล้วเนี่ยกระโดดขึ้นมาเป็น 3,500 นะคะสำหรับปีหน้า อันนี้ก็ประมาณการแบบ conservative ไว้ค่ะ แล้วก็ให้เรื่องของธุรกิจช็อปนั่นแหละ ที่จะเข้ามาเป็นไฮไลท์มากขึ้น ทำให้ผลประกอบการมีความผันผวนน้อยลงนะคะกำไรในอนาคตของ TFG ก็น่าจะก็คือจะดูน่าสนใจมากขึ้น จะไม่ได้เหวี่ยงแรงๆเหมือนในอดีตแล้วค่ะ แล้วก็ส่วนราคาเป้าหมายนะคะ ปรับไปใช้ปีหน้าเหมือนกัน ให้ไว้ 8.50 บาท ใช้ PE เดิม 15 เท่าค่ะ ก็แนะนำเก็งกำไร แล้วก็ราคาหุ้นณปัจจุบันเนี่ยคิดเป็น PE ปีหน้าตกประมาณสัก 11 เท่าเอง ประมาณ 10-11 เท่านะคะ ก็ถือว่าไม่ได้แพง แล้วก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจ ชอบทั้งในแง่ของระยะสั้น earning momentum ที่จะเป็น new high แล้วก็ชอบเรื่องของราคาเนื้อสัตว์ที่วันนี้ยังทรงตัวสูง เพราะนั้นดูแล้วน่าสนใจค่ะ
ครับผมแนะนำเก็งกำไรนะครับเป้าใหม่ 8.50 บาทนะเป็นเป้าปีหน้านะครับคือถ้าอันนี้คือ conservative ไงถ้าเกิดว่าตามเป้าบริษัทเนี่ย คือปีหน้ากำไรไม่ลดจากปีนี้นะสมมุติว่าทรงๆแล้วกันนะสมมุติว่าทรงเนี่ย PE ก็คือไม่ถึง10นะใช่ไหมพี่ต่ายประมาณ9เท่านะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
ใช่ จะเป็นเลขตัวเดียวเลยค่ะ
ถ้ากำไรปี ใช่ นะครับก็หยิบมาแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
TFG แนะนำเก็งกำไรนะฮะราคาเป้าหมาย 8.50 บาทครับผม